ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆรายการนะครับช่อง A เติ้ลศูนย์ศูนย์เจ็ดทุกๆท่านนะครับมื้อนี้นะครับอ่าบ่ายสี่โมงนะครับพี่น้องมื้อนี้วันหยังสร้าง
วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสครับสร้างเตือนโรงเรียนครับเอาสวัสดีพี่น้องแม่ โอ
สวัสดีคร้ับ
ยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะหน้านอดวันเสาร์นั่นจุดลงไฟแต่เฮ็ดหยังครับมื้อนี้
วันนี้มารีเซ็ตโทรศัพท์ครับ
อ๋อมื้อนี้มาเฮ็ดงานเฮ็ดเฮ็ดโทรศัพท์ติสร้าง
ครับ
อ๋อสิรีเซ็ตเครื่อง
ครับ
เอาเครื่องมันเป็นอีหยังครับ
เครื่องมันสาครับ
อ๋อเครื่องสามันเป็นรุ่นใดครับนั่นน่ะ
รุ่นซัมซุงครับ
ป๊าดพี่น้องมึงเฮ็ดแต่บังไฟเด้ครับนี่เฮ็ดโทรศัพท์ก็เป็นครับพี่น้องอันนี้เฮ็ดงานให้พ่อให้แม่ติครับนี่
ครับ
อ๋อไอ้รีเซ็ตมันเป็นหยังคือได้รีเซ็ตครับสร้าง
มันสามันครับ มันสา
อ๋อมันซ่ามันซ่านี่หมายถึงว่าเวลาเขาสิเบิ่งหนังเบิ่งหยังจังซี่มันหมุนมันหยังจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อมีวิธีเฮ็ดอยู่ติครับ
นี่ครับ
โอ้กันโทรศัพท์ซ่านี่มีวิธีเฮ็ดเปิดบอกพี่น้องแฟนรายการเนี่ยกันนะบ่อยากจะเบิ่งแต่บังไฟไหลเบิ่งเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแน่เนาะ
ครับ ครับ
ไปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อกดติดตามให้ทางช่องเนี่ยครับพี่น้องมื้อนี้สร้างเตือนสิมาสอนพี่น้องเฮ็ดโทรศัพท์ไอ้ยี่ห้อหยังก็สร้างยี่ห้อ
ครับ ซัมซุงครับ
อ๋อ Samsung เจ เจ็ด เจ สอง ไปซั่นแม่นบ่ครับ
ครับครับ
อ๋อเครื่องใดมันซ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับนี่ครับนี่เด้อครับเด้อต้นฉบับแบบฉบับของสร้างเตือนครับ Samsung เจ สอง เจ เจ็ด เครื่องใดมันซ่ามันหมุนนะครับ
เอาเห็นเลยบ่ครับ
มื้อนี้เพิ่นสิพาเฮ็ดให้มันเลี้ยวอันนี้เป็นงานที่ส่งลูกค้าบ่ครับ
ครับ
ไอ้ถามเนี่ยครับอยู่เฮียนเฮ็ดอีหยังโทรศัพท์คือหลายเด้อครับนี่
ขายโทรศัพท์ตรงเขาครับ
โอ้เฮ็ดโทรศัพท์ส่งหมายถึงว่าพี่น้องคันเที่ยพี่น้องเพิ่นอยากได้อยากซื้อไปใช้เด้อันนี้สร้าง
ครับจะ
ราคาเพียงบ่ได้ครับ
บ่แพงครับบ่แพงกล้อง
เอ่อจังรุ่นนี้นี่จักบาทครับรุ่นนี้ เจ สอง นี่จักบาทครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อ๋อขายเจ็ดร้อยห้าสิบพร้อมใช้เลย
ครับ
มีบ่มีประกันบ่ครับเนี่ย
ไม่ครับ
อ๋อมีประกันพร้อม
ครับ
อ๋อครับพี่น้องแฟนเพจแฟนรายการผู้ใดท่านใดสนใจอยากได้โทรศัพท์ไปใช้นะครับพี่น้องนี่ครับซัมซุง เจ สอง เต็มถาดเลยครับสร้างเตือนสิมาเอาเอาสิเอาสิให้พี่น้องด้วยก่อนเอาสิครับพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งสร้างเตือนสิรีเซ็ตให้พี่น้องเบิ่งใช้คันแรกเฮงเลยครับพี่น้องเอาไปเลยครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับมาเบิ่งสร้างเตือนสิพาพี่น้องเฮ็ดนะครับในกรณีเครื่องมันซ่ามันค้างนะครับ เจ สอง เจ เจ็ด นะครับเป็นของซัมซุงเอาพี่น้องเริ่มเลยเฮ็ดจังไดครับสร้างเตือน
ครับ ครับครับเริ่มเลยครับ
มันเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องนี่ครับ
นี่ครับ ไปตรงฟันเฟืองตัวนี้ครับ ฟันเฟือง
อ่าที่แรกไปถุงฟันเฟืองครับพี่น้องนี่ครับกดเข้าไปนะครับแต่มันจะมาหน้านี้บัดที่นี่
ปึ๊บ ที่นี่ที่นี่ที่นี่ครับก็ไปตรงนี้ครับแอคเข้าครับ
มาตรงคำว่า Account ครับอ่ามา Account ครับพี่น้องนี่เป็นการรีเซ็ตเด้อครับนี่
แอคเข้า นี่ครับ
ถ้ามีอีกถ้าถ้ามันมีถ้ามันมีไอ้
Gmail
ถ้ามันมี Gmail มันจะอยู่หม้องนี้เห็นบ่สร้าง
ครับ
เฮาก็ทำการลบ Gmail เลย
ครับ
อ่าหลังจากนั้นแล้วก็ลบแล้วก็ออกไป
ครับ
นี่คือ Gmail ว่างแล้วออกไป
นี่นี่ก็ไปตรงนี้ครับนี่เห็นบ่เนี่ย backup
อ่า
และ reset ครับ
อ่ากด backup reset
ที่นี่ก็ไปตั้งค่าข้อมูลโรงงานครับ
อืมก็ไปตั้งค่าข้อมูลโรงงานก็คืออ่าสิรีเซ็ตแล้วนะครับอ่ากดเข้าไป
ครับ แล้วก็รีเซ็ตอุปกรณ์ครับรีเซ็ต
อ่ารีเซ็ตอุปกรณ์กดปั๊บ
กดปั๊บ แล้วก็ลบทั้งหมดครับ
แน่ อ๋อนี่คือการลบทั้งหมดมันก็ง่ายๆเด้ล่ะแม่นบ่สร้าง
ทาครับ ครับง่ายๆ
บัดนี้ขั้นตอนต่อไปคือคือเราต้องรอแม่นบ่ครับบัดนี้
ครับรอรอ
อ๋อบัดนี้ต่อไปก็คือเราต้องรอ
ครับรอ
อ่ารอให้มันขึ้นมารอให้มันขึ้นมาเราจึงสิมาตั้งค่าภาษา
ครับ
ครับพี่น้องหลังจากที่มันเป็นตัวอันนั้นมาแล้วยังไงตัวครับสร้างเตือนมาเนี่ยเอา
ทีนี้ให้เราเรียกภาษาครับเรียนหาภาษาไทยนี่ครับภาษาไทยแล้วก็กดอันนี้ครับ
อ่า โอ้โหกดแบบนี้ก็สิมาหน้านี้
ครับแล้วก็ทัดไปครับไม่ต้องใช้
อ่าถัดไปอ๋อ
แล้วก็ทัดไปอีกครับ
อ่าแล้วก็เลื่อนขึ้นแล้วก็ถัดไป
ครับแล้วก็ยิ้มย่อมครับ
อ่ากดคำว่ายินยอม รออีก
แล้วก็ทัดไปครับ
อ๋อแล้วก็เลื่อนขึ้นแล้วก็ถัดไปอีก
ก็ทัดไป
อ๋อถัดไปเรื่อยๆเลยสิครับ
ครับแล้วก็ทัดไปว่าต้องกดหยังกับมันครับแล้วก็ข้ามไปเลย
ข้ามไปเรื่อยอีกอ๋อกดตามนี้ด้วยครับเด้อพี่น้องถัดไปครับ
ก็ทัดไปครับ ก็ทัดไปครับ
อ่าก็ถัดไปอีก
ครับแล้วก็นี่ก็ไม่ต้องเฮ็ดครับ
อันนี้ก็กดข้ามข้าม
ข้ามแล้วก็ข้ามครับ
อ๋อครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับใส่งานได้แล้ว
ตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์อันนี้ตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์หมายถึงว่าอ๋อ
ใส่งานได้แล้วครับ
นี่ครับพี่น้องออกมาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อ๋อออกมาเป็นลักษณะนี้คือเครื่องใหม่เลยสิครับนี่
ครับแมน
บ่ติดจีเบ่ติดหยัง
ครับลื่นเลย
เครื่องซ่าเครื่องล้วนเครื่องหมุนนี่หายไป
ครับ
โดยต้นฉบับสร้างเตือน
ครับ
ป๊าดครับพี่น้องแน่นอนแต่ยุคปอใดครับเดี๋ยวนี้
ปห้าครับ
ยุคปห้าโอ้บาทที่นี่ก็จะพี่น้องเพิ่นสนใจเพิ่นอยากได้โทรศัพท์ไปใส่นี่ดิฮะนี่
ครับ ครับ
ขายแพงบ่ได้ครับรุ่นนี้
อันเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบนี่ได้แบตได้สายชาร์จนำบ่ครับ
ได้ครับแถมสายชาร์จครับ
ได้ทุกอย่างเลยป๊าดอันนี้สิเฮ็ดป๊าดที่เลี้ยวง่ายบ่ล่ะช่าง
เสร็จแล้วนี่ครับ
อ๋อแล้วแล้วเครื่องนึงแต่ว่าก็สิเฮ็ดไปอีก
ครับ ครับเหลือหลายเลยนี่
เอ่อเฮ็ดจนหมดเลยมีการบ้านบ่ครับมื้อนี้
บ่มีครับ
การบ้านบ่มีก็พอดีครับสิได้เฮ็ดงานอันนี้พอดี
ครับ
ป๊าดครับพี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับเด้อนี่แหละครับพี่น้องแฟนรายการครับเบิ่งไว้ครับนี่สุดยอดคนแล้วครับนี่ป๊าดครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อพี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางเตือน
ครับ ครับ
เอ่อขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะพี่น้องครับฝนกระตกครับพี่น้องครับขอลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ